ผังเลขล็อก งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขเด่นในตาราง สอง สี่ เก้า ห้า แปด เลขชุดสองตัว เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า แปด ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เลขเด่นในตาราง เก้า เข้าหลักร้อยบน ห้า เข้าหลักสิบบน หก เข้าหลักสิบล่าง อาจารย์อินตางวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน สี่ ชุดสามตัว สอง สี่ เก้า หก สอง เก้า คู่โต๊ดบน สี่ สอง สี่ เก้า เก้า สอง ล่างให้เด่น เจ็ด ชุดสองตัวล่าง หก เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ ใบฟ้างวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขชุดสามตัว เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้า เก้า ชุดสองตัว สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า